รองชนะเลิศอันดับ 3 ในค่ำคืนวันนี้ 34 ปีการประปาส่วนภูมิภาคได้แก่ทีม จากการประปาส่วนภูมิภาคเขต 4ครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
รองชนะเลิศอันดับ 2 ครับได้รับรางวัล 10,000 บาทครับเชิญครับเชิญครับถ้าทีมอยู่เชิญนะครับถ้าทีมไม่อยู่เชิญผู้แทนท่านผู้การพิศักดิ์จุลยุทธก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ครับ และ รางวัล รองชนะเลิศอันดับ 1ครบรอบ 34 ปีการประปาส่วนภูมิภาคในค่ำคืนวันนี้ ได้แก่ทีม จากการประปาส่วนภูมิภาคเขต2ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
เชิญเลยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ค่ะเรียนเชิญหน้าเวทีเลยค่ะขอผู้แทนมารับรางวัลเลยค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วย ผู้แทนครับผู้แทนเชิญครับถ้าทีมอยู่เชิญเลยนะครับ
ค่ะ
และ รางวัล ชนะเลิศ การประกวดการแสดงครบรอบ 34 ปีการประปาส่วนภูมิภาค ค่ำคืนวันนี้ ได้แก่ อย่าลืมนะครับค่านิยมองค์กรของเรามุ่งมั่นเพื่อปวงชน อยากจะให้ทุกท่านได้จำกัน นะครับได้จำกันแม่นๆกันนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
มุ่งมั่นเพื่อปวงชนใช่ไหมฮะ
แล้วทุกวันศุกร์เดี๋ยวเราจะมีรายการชื่อ
ก้าวไปด้วยกัน
เพราะฉะนั้น
เราจะต้องมุ่งมั่นเพื่อปวงชน เพราะฉะนั้น
ก้าวไปด้วยกัน
ก็ก้าวไปด้วยกันก็ไม่เห็นเป็นไร
มันจัดทุกวันศุกร์
เขายังไงเขาก็ได้ชมเชยอยู่แล้ว
ก็ใช่
ยังไงเขาก็อยู่เขาได้ชมเชยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่ายังไงผมก็ประกาศการนิยมตรงนี้เพราะว่าซื้อเวลา prime time เนี่ยซื้อเวลาช่วงนี้แหละขอ30 วิเท่านั้นแหละนะครับและรางวัลชนะเลิศของค่ำคืนวันนี้ได้แก่ การประปาส่วนภูมิภาคเขต 9
เย้รักษาแชมป์รักษาแชมป์
เชิญทั้งทีมเลยครับเชิญทั้งทีมเลยเชิญทั้งทีมเลยครับ
ขอเชิญค่ะเชิญบนเวทีเลยค่ะ
เชิญทั้งทีมเลยครับเชิญทั้งทีมเลย เชิญทั้งทีมเลยครับผู้จัดการทีมด้วยทั้งหมดเลยนะครับผอ.เขตอยู่เชิญผอ.เขตด้วยครับ นะครับ ท่านผู้ไหนปิ้งไก่ เชิญทั้งทีมเลยเชิญทั้งทีมเลยครับ นะครับมอบรางวัลที่ชนะรองชนะเลิศระดับ 2 ก่อนนะครับท่านพิศักดิ์ชลยุทธท่านประธานจัดงานร่วมเป็นประธานด้วยครับ นะครับประทับใจคนดูประทับใจกรรมการทีเดียวนะครับ และรางวัลต่อไปท่านผู้การมอบให้ครับรองชนะเลิศอันดับ 1 จากการประปาส่วนภูมิภาคเขต 2 ท่านชโยดมกาญจโนมัยครับเป็นผู้รับมอบ ถ้าช้าชักกลับด้วยนี่สงสัยชนะเพราะผู้ช่วยนุชนาถหรือเปล่าผู้บริสุทธิ์ ครับ และรางวัลที่ยิ่งใหญ่ชนะเลิศจากการประปาส่วนภูมิภาคเขต 9 ครับเชิญครับทั้งทีมเลยทั้งทีมเลยนะครับล้อมวงท่านผู้ว่าการเลยครับ ล้อมวงล้อมเลยล้อมท่านผู้ว่าการเลยครับล้อมท่านผู้ว่าการเลยนะครับแล้วตัวแทนรับเขตรับมอบครับเขตเชิญครับเขตเชิญครับ <laughs> เขตเชิญครับทั้งหมดเลยครับ ครับ ครับ นี่ท่านประธานชมรมท่านปฏิญญาเพชรมากมาเชียร์ เฮ้ ดีใจดีใจ นะครับดีใจถ่ายภาพกันก่อน ขอบคุณครับ และท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับนักแสดงยังอยู่บนเวทีก่อน ขออนุญาตพูดสักนิดหนึ่งว่าแรงบันดาลใจ พูดสักนิดเดียวเนี่ยไม่เป็นไรเพราะว่าเขาซื้อเวลาทีวีเนี่ย30 วิถ้าช่อง 3 ก็ประมาณ 200,000 บาท เชิญครับท่านหลักชัยพัฒนาเจริญครับ
ครับก็ต้องขออนุญาต
ครับ
ขอขอบคุณนะครับน้องๆทุกๆคนนะครับแล้วทีมงานนะครับ
ครับ
แล้วก็ พนักงานการประปาส่วนภูมิภาคทุกท่านนะครับที่ได้ทำงานตรงนี้มานะครับประสบความสำเร็จนะครับ
ก็ขอ
ภาพที่เห็นตรงนี้นะครับผมเชื่อว่า ใน ท่านผู้ว่าครับ ในความรู้สึกของผมเนี่ยภาพนี้ยังสวยงามน้อยกว่าที่ผมเห็นภาพน้องๆเขาฝึกซ้อมกันทุกวันนะครับ
ครับ
เขาทุกเสาร์อาทิตย์นะครับก็เสียสละเวลา
ครับ
นั่นคือสิ่งที่น้องเขา ทำให้เราเห็นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับคือเป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากนะครับแล้วก็ บอกว่า ไม่มีใครนะครับที่จะ ทำอะไรเราได้เลยนะครับการพาถ้าอย่างที่ทุกคนอย่างที่ท่านผู้ว่าบอกว่าพวกเราทำได้จริงๆครับ นะครับพวกเราได้ครับขอบคุณครับ
ครับยังอยู่นะครับ
ขอขอบคุณนะ มุ่ง เพื่อ ปวงชน
เราจะไป Meet and Greet เขต 9 กันอีกสักรอบดีไหมฮะ <laughs> นะครับและในค่ำคืนวันนี้นะครับยังไม่จบลงนะครับจะขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าการกล่าวสิ่งดีๆเพื่อให้ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้หลับฝันดีและพรุ่งนี้เราจะมาร่วมการแข่งขันกีฬา
แล้วเราไม่ขึ้นมาทั้งทุกทีมเหรอสามทีม อ๋อเขาเปลี่ยนชุดกันแล้ว
เรียนเชิญท่านผู้ว่าการด้านตรงกลางนี้เลยครับเชิญครับ
โอ้เสียดายมากเลยนะคะเพราะอีกสองทีมเขาเปลี่ยนชุดกันแล้วไม่งั้นผู้แสดงจะขึ้นมาพร้อมกันณที่นี้นะคะแต่ก็
ครับ
อีกเท่าไหร่นะคะ7ชุดใช่ไหมคะที่ไม่ได้ก็ได้รับรางวัลชมเชยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
วันนี้ดูแล้วตัดสินใจโหลำบากมาก
ครับ ครับทุกทีมเลยนะครับเดี๋ยวเชิญบนเวทีรับรางวัลชมเชยไปด้วยเลยนะครับทั้งหมดทุกทีมเลยที่อยู่ทั้งหมดครับ
เพราะเราจะมีรางวัลชมเชยให้ทุกทีมเห็นความตั้งใจของแต่ละทีมที่ทำมาแล้วโอ้โห เกินคาดหวังมากเลยเราบอกว่าทางกรรมการนี่หนักใจมากอยู่แล้วนะคะกว่าจะคลอด <laughs> ตัวคะแนนออกมาเนี่ย ก็เลยเปลี่ยนว่าอย่างน้อยทีมที่ไม่ได้1 ใน 3นี้ก็ต้องได้รางวัลชมเชยไปทุกทีมค่ะ
กับเชิญตัวแทนผู้แทนจากสำนักงานใหญ่นะครับหนึ่งท่านขึ้นบนเวทีเลยจากเขต1นะครับจากเขต3จากเขต5จากเขต6จากเขต7 จากเขต
เดี๋ยวขอเป็น background แต่อยู่หลังนิดนึง
8 นะครับ แล้วก็จากเขต10ทุกทีมเลยนะครับผู้แทนครับผู้แทนขึ้นมาเลยนะครับผู้แทนเลยครับผู้แทนทุก